สวัสดีค่ะวันนี้ดาวก็จะพามาทำสูตรกำจัดเพลี้ยนะคะแก้พริกใบหงิกนะคะใบงอเนื่องจากโดนเพลี้ยมากินแล้วก็ยังป้องกันพวกโรคเกี่ยวกับเชื้อราได้ด้วยค่ะเหมือน ทำทีเดียวไส้สองอย่างกันไปเลยนะคะที่จะใช้วันนี้นะคะก็มี นี่นะคะอันนี้คือบอระเพ็ด บอระเพ็ดที่ขมๆนะคะบ้านใครมีก็ ตามป่าตามอะไรเงี้ยเยอะแยะมากมายนะคะเนี่ยค่ะบอระเพ็ดนะคะเราจะเอาบอระเพ็ดมาหั่นเป็นท่อนๆ หั่นยากเอานี้ตัดดีกว่า นี่นะคะ ตัดเป็นท่อนๆค่ะ ตัดง่ายมากเลย หั่นค่อยจะกระเด็น บอระเพ็ดใส่ลงไปเลย เพราะว่าความขมของบอระเพ็ดนี่นะคะจะทำให้แมลง ต่างๆนะคะไม่กล้ามากินต้นไม้ค่ะเราจะฉีดในระยะที่เพิ่งออกดอกนะคะ แต่ถ้าเป็นระยะที่เขา กินเก็บกินผลได้แล้วนี่ก็ ไม่ต้องฉีดนะคะใช้สูตรอื่นค่ะ มาได้มาอย่างนี้แล้วนะคะเราก็จะทุบๆทุบนี่ต้องใช้ไม้ น้ำนะคะใส่กระแป๋งไว้เลยประมาณสองลิตรค่ะนี่ค่ะ ทุบใส่ไปเลยค่ะ ทุบใส่ ทุบอย่างเงี้ยนะคะเพื่อที่จะให้ น้ำในกระบองบอระเพ็ดเนี่ยนะคะออกมาค่ะมันจะ ขมมากๆเลยค่ะ อัตราการใส่นะคะ เราใส่เยอะเลยประมาณ สาม สามขีดอ่า หรือเพื่อนๆอยากจะใส่เยอะกว่านั้นก็ได้นะคะไม่มีปัญหาตัวนี้ไม่มี ปฏิกิริยากับต้นไม้นะคะใส่ไปได้ไม่เหี่ยวไม่เฉานะคะ นี่ค่ะใส่ไปเลย ขมๆนะคะ พอมันขมแล้วต้นไม้เราก็จะ แมลงไม่มากวนค่ะ ไล่พวกเพลี้ยอ่อนพวกด้วงพวกหนอนนะคะที่ชอนใบมากินใบต่างๆ นี่ ใส่ไปแล้วอย่างนี้นะคะ อ้าวเหลืออีกอัน ก่อนนะ อืมใส่ไปเลย เรียบร้อยนะคะเราก็จะใส่อย่างนี้ นี่ค่ะ แช่ไว้อย่างนี้นะคะแล้วที่เราจะใส่เพิ่มไปก็คือตัวนี้ตัวนี้ก็คือเป็นปูนกินหมากนะคะนี่ ปูนกันหมากที่ คนแก่กินนะคะ นี่ค่ะ ใส่ไปประมาณหนึ่งกำมือนะคะเนี่ยค่ะ ใส่ไปเลย ตัวนี้จะช่วยในเรื่องเกี่ยวกับ ป้องกันพวกเชื้อราในพืชนะคะ แล้วก็ยังช่วยให้ ต้นไม้เรานะคะงามด้วยนะคะนี่ค่ะเอามาฉีดต้นไม้ป้องกันแมลงได้ด้วยนะคะ ปูนกินหมาก แช่ไว้อย่างนี้นะคะ หนึ่งคืนค่ะเดี๋ยวตอนเช้าเรามาฉีดกันค่ะ ค่ะหลังจากที่เราแช่ไว้นะคะหนึ่งคืนน้ำก็จะเป็นแบบนี้นะคะใสๆแบบนี้ นะคะมีฟ้าๆหน่อยๆนะคะนี่ค่ะ ใสๆแบบนี้นะคะ เราก็จะตัก เอาส่วนใสๆนี่นะคะนี่ก็เป็นสีนี้ค่ะ เอาไปฉีดต้นไม้กันค่ะอัตราการผสมนะคะก็คือหนึ่งต่อหนึ่งคือหรือห้าสิบต่อห้าสิบอันนี้นะคะ นี่เราใส่น้ำมาแล้วหนึ่งครึ่ง นะ ครึ่งป๊อกกี้ของเรา แล้วเราก็จะใส่นี่ไปอีกครึ่งหนึ่งนะคะ อัตราการผสมของเรา ใส่ไปเลย เรียบร้อยแล้วค่ะ น้ำกระบองบอระเพ็ด ติดกระบองเพชรตลอดเลย นี่นะคะเป็นบอระเพ็ดนะคะกับ อ่าเขาเรียกว่าปูนกินหมากนะคะปูนแดงกินหมากค่ะไม่ใช่ปูนขาวนะคะเดี๋ยวเรามาฉีดกันเลยค่ะ ที่เราจะฉีดนี่นะคะคือ เห็นผักแล้วไหมคะ เดี๋ยวเราจะฉีดพริกค่ะพริกต้นนี้นะคะเพิ่งจะเริ่ม ออกดอกนะคะฉีดป้องกันเพลี้ยค่ะ ป้องกันโรคใบหงิกนะคะหรือแล้วเราก็ฉีดย้อนด้วยนะคะย้อนใต้ใบค่ะเผื่อว่านี่นะคะจับตั้งนี้ช้อนย้อนเผื่อมีเพลี้ยแป้งเพลี้ยอะไรมันชอบอยู่ใต้ใบนะคะพวกเพลี้ยต่างๆนะคะ แล้วเราก็ฉีด ฉีดได้ทุกอย่างค่ะ อันนี้ก็เป็น มะเขือเทศของเรานะคะ นี่ค่ะพริกกำลังเริ่มออกดอกเลยนะคะเยอะแยะมากมายแล้วก็ฉีดเลยค่ะ นี่ค่ะ ก็นี่ค่ะ กำลังงามๆแบบนี้นะคะเพลี้ยนี่ ชอบมากเลยนะคะถ้าเราไม่ฉีดไว้นี่รับรอง มากันเต็มนะคะ นี่ค่ะ เพื่อนๆก็ลองเอาวิธีนี้นะคะไปฉีดได้นะคะ ฉีดก็ฉีดช่วงเช้านะคะก่อนแดดออกหรือว่าก็ช่วงเย็นนะคะ ฉีดได้กับต้นไม้ทุกอย่างนะคะป้องกัน พริก ใบหงิกป้องกันพวกเชื้อราแล้วก็เพลี้ยต่างๆ แมลงหนอนชอนใบนะคะที่จะมากินต้นไม้ของเรานะคะ ตัวนี้ค่ะฉีดทีเดียวได้สองเลยนะคะ เพื่อนๆก็ลองเอาไปทำตามกันดูนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ